คลิปนี้ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อาจารย์เบลมื้อนี้ 2 มิถุนาให้เด่นที่ 46 ครับ 46 4 แบ่งเป็น 2 ตัวมี 40 43 45 49 ครับ เน้นที่ 49 แล้วก็ 6 จับคู่เป็น 61 65 69 68 ครับ เน้นที่ 69 3 ตัว 946 ครับ นี่เป็นแนวทางของอาจารย์เบลล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อ 2 มิถุนายน 2566 โอ้ แสบตาครับ กำลังจุดธูปลาวพัฒนาของน้องกุมารอยู่ น้องขวัญเงินเด้อ จังไงพี่น้อง <laughs> เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ หมานๆ สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผม